หลวงปู่สมชายกับหลวงตาใหญ่ท่านสอนแล้วก็มีการเปรียบเทียบ ท่านบอกว่าในป่าเนี่ย ป่าใหญ่ มันจะมีสิ่งที่สังเกตอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็จะเห็นเถาวัลย์ ขึ้นคลุมต้นไม้ใหญ่ แล้วก็อย่างที่สองจะเห็นต้นไทร ที่ขึ้นอยู่กับต้นไม้ใหญ่ แล้วก็หยั่งรากลงมาสู่ดิน ท่านบอกว่าต้นไม้ใหญ่ เมื่อที่มีเถาวัลย์พันอยู่ เวลาต้นไม้ใหญ่หมดอายุหรือว่าถูกพายุโค่นลงมา เถาวัลย์ก็โค่นด้วย เถาวัลย์โค่นด้วย ส่วนต้นไม้ใหญ่ที่มีต้นไทร อาศัยอยู่ในช่วงแรกแล้วก็หยั่งรากลงมาสู่โคนมาสู่ดิน ได้รับอาหารจากโคน แล้วก็ทำให้รากนั้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็โอบรอบต้นไม้ใหญ่ แข็งแรงพอต้นไม้ใหญ่หมดอายุไม่ล้มต้นไม้ใหญ่ก็ถูกต้นไม้ที่เป็นต้นไทรประคองไว้ ไม่ล้มถึงแม้จะตายแล้วก็ตาม ท่านก็เลยเปรียบให้ฟังท่านบอกว่า เปรียบเหมือน ที่บ้านที่มีลูก แล้วก็เปรียบเหมือนที่วัดที่มีมีลูกศิษย์ คือ ลูกที่บ้าน กับลูกศิษย์ที่วัด ถ้าเป็นแบบ เถาวัลย์เป็นลูกศิษย์เถาวัลย์หรือเป็นลูกเถาวัลย์ หมายความเมื่อเมื่อพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์ล้ม ตายแล้วมรณภาพแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ หมดไป ไม่สามารถตั้งหลักได้ แต่ว่า ถ้าหากว่า เป็นอย่างที่สองถ้าลูกที่บ้านหรือลูกศิษย์ที่วัด มีนิสัยเป็นแบบต้นไทรคือ พยายามสังเกตพ่อแม่สังเกตครูบาอาจารย์ พ่อแม่ทำอะไรครูบาอาจารย์ทำอะไรก็ทำด้วย เพื่อฝึกฝนอดตนเองให้มีความชำนาญเหมือนที่พ่อแม่เหมือนครูบาอาจารย์ทำ เมื่อพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์จากไปแล้วทำต่อได้ หมายความว่า ไม่ สถานะ ของครอบครัวสถานะของ องค์กรก็จะไม่ไม่ตกต่ำลงหรือตกต่ำก็ไม่มากนักอยู่ที่บารมีอยู่ที่บุญแล้วก็อยู่ที่ ความเตรียมตัวเตรียมตัวของลูกและของลูกศิษย์ที่อยู่บ้านและอยู่ที่วัดนั้น เป็นอย่างนี้ฉะนั้น ท่านบอกว่า ต้นไม้ที่เป็นมงคลคือต้นไทรต้นไม้ที่เป็นอัปมงคลคือเถาวัลย์ ลูกที่เป็นมงคล ก็คือลูกที่เป็นแบบต้นไทรลูกที่ไม่เป็นมงคลก็คือลูกที่เป็นแบบเถาวัลย์ ลูกศิษย์ที่เป็นมงคลก็คือลูกศิษย์ที่เป็นแบบต้นไทรลูกศิษย์ที่ ไม่ค่อยจะเป็นมงคลก็คือลูกศิษย์ที่เป็นแบบเถาวัลย์ก็ประมาณนี้ ฉะนั้นวันนี้ได้เล่าให้ฟังก็กลัวจะลืมนะพวกเราจำต่อนะ สอนได้หมดเลยแล้วก็เราอยู่ที่บ้านเราจะได้สอนลูกเราว่า ต้องรู้จักรับผิดชอบต้องอะไรต่างๆไม่ใช่ขอให้พ่อแม่ตายแล้วค่อยมาว่ากัน ครูบาอาจารย์ที่วัดก็เหมือนกันพยายามปลูกฝังให้มี ผู้ที่จะเข้าใจงานแล้วก็ทำงานสืบต่อกันได้บางทีก็เอาบ้างไม่เอาบ้างเหมือนกันหมดเลยทางบ้านทางวัดก็เหมือนกันแหละ แต่ยังไงก็ตามถ้าหากว่า เราพยายามฝึกกันสอนกันให้รู้จักรับผิดชอบบ้าง มัน มันอยู่ที่ใจนะ บางทีใจเป็นผู้ใหญ่นะอยู่ในในร่างเด็กๆก็รับผิดชอบนะ ถ้าใจไม่เป็นผู้ใหญ่แม้อายุมากแล้วก็ยังไม่รู้จักโตก็มี ดังนั้นก็คนที่เป็นมงคลก็คือรู้จักรับผิดชอบตั้งแต่เด็กๆจบเนาะถ้าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวก็บ่นแล้วล่ะ <laughs> ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้ต่อไปก็เชิญรับประทานอาหารทางบ้านก็ขออนุโมทนานะวันนี้ยาวหน่อยหนึ่ง